พี่น้องหมดสุผู้สุคน จี้ก็มาอนามัยเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างบวง ซักเครื่อง
น้อง ใบบุญก็มาแหละพี่น้อง
ลงมาเลย
พ่อแอร์ก็เป็นมือกล้องให้แม่จีด
ซัก เครื่องล้างถ้วยวันผักกะหน้าไข่มุก กะ บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นพักโรงเรียนแล้วเพิ่นก็ไปหาเงินเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาเงินไปซื้อขนมไปกินโรงเรียนหาเงินเพิ่มไม่เท่ามีเงินให้ละ ไปดำนาไปรับจ้างดำนาไข่มุกกับเลย บ่ได้ล้างถ้วยล้างบวง เลยปะให้แม่เฒ่าล้างยังล่ะ เราเหยียบอย่างเหยียบกลางมาข้าม ติดตีน เพิ่นก็เลยบ่ได้อนามัยเวียกเฮือนเพิ่นก็ไปแต่เช้าพี่น้องเออไปรับจ้างดำนานะไข่มุก ติดตามเป็นอาการเด้อพี่น้องว่าสิได้รายได้หน่อยแต่เขาจ้างสำใดยังบ่ฮู้ อยากไปหาเงินซื้อขนมไปโรงเรียนบ่มีเงินไปโรงเรียนแล้ว เลยเป็นหน้าที่แม่จี้ล้างถ้วยล้างบ่วงคือเก่า นั่นล่ะ เอาไปบุญพร้อม อะเดหมุนไปตกน้ำนะเฮ้ย น้องชายเพิ่นก็นอนโศกไส้ก็นอนเด้อพี่น้องเด้อ หมุนมาใส่พอเฒ่าแล้วพอ ไปพักก็ไปหลินไป ไปหาเออหมุกไปเออหมุกไปดำนาไปเบิ่งดูหาเป็นบ่ ไปดำนารับจ้าง ไปหอยวันหนึ่ง80ว่ะ ลองเบิ่งพี่น้องวัน80พอได้เงินไปโรงเรียนผักโรงเรียนวันเสาร์วันอาทิตย์ติวันนี้วันเสาร์ วันอาทิตย์2 มื้อวันจันทร์ก็ไปโรงเรียนแล้ว บ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย มากะบ่ได้เฮ็ด เอาน้องซอยแม่เฒ่าเอาพาน้องไปลินมาแต่โรงเรียนกันส่วนหลายกะ เอาใบบุญนี่แหละไปเลาะลิน ก็เลยไปเฮ็ดงานการบ้าน ถ้วยซ้ำกับอายุอาญะไปสิแหละ เฮ็ดเวียกแม่เฒ่าคือเก่า จะเอาไปตักใช้จะมันล่างแล้วซ้ำนะ มาให้แม่เฒ่าล่างละ <laughs> มาให้แม่เฒ่าล่างละ
ผู้ช่วยนะ
ตัวสวยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ แต่เขาไม่ได้ใหญ่ไวนี่ใหญ่ไม่ไวกว่าสาไข่หมกหรือล่างถ้วยล่างบวงแถวนี่นั่นแหละ ใบบุญนี่ โศกใส่นั่นรับปุ้ยอยู่อู่พวกพี่น้องเอ้ย บุซอบุซนดอกอะนะ ผู้ซนแล้วเป็นผู้นี้บาดนี่
นอนแล้วพี่น้องโศกใส่ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้พ่อแอร์ก็มาฮอดทุ่งนาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งไข่มุกเพิ่นดำนาเด้อพี่น้อง อันนี้
สบายดีจ้าพี่น้องดำนาสาวเดือนเด้อวันนี้เด้อเอากาแฟโอวัลตินลงไปให้อัน
กรรมกร
กรรมกรกิน
เจ้าของนาเพิ่นพี่น้อง ไข่มุกก็มารับจ้างดำนาอัน
แม่น
สาวเดือนนี่แหละ
กำลังสิขึ้นมาเอาแนวเย็นๆลงไปปั่นให้เพิ่นกิน ฮ้อนเลย จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ก็คือไฮ่นาไข่มุกเพิ่นดำพี่น้อง ไข่มุกพู้นอยู่แต่ไกล พ่อแอร์สิเข้าไปถ่ายใกล้ๆ กรรมกรก็บ่อยากมี มันผู้ใดก็ดำ ผู้ใดก็ดำ แล้วบ่มีผู้อยากจ้าง ก็เขาก็คา มันหลายบ่อนดำพร้อมกันพี่น้อง ตอนนี้ไข่มุกเพิ่นก็มาดำนาแล้วเด้อพี่น้อง มีแต่เด็กน้อยพี่น้อง คนบ่หลาย มันหลายบ่อนดำละ เบิดบ่อนเข้าไปพวกดำนาก็ได้ นี่ก็ ไข่มุกก็เป็นอยู่พี่น้อง บ่ไวปานใดแล้ว
เด้อ
นี่คือเจ้าของนาเพิ่นเด้อพี่น้อง
นี่เด้อแป๊บ กาแฟโอวัลตินนะ ไข่มุก
เด้อ
เอาให้คนงาน อย่าคนงานเป็นลม
เจ้าของนา
เสิร์ฟเพิ่นตลอดเลย
เจ้าของนาเพิ่นใจดีพี่น้อง โอ้ ได้กินโอวัลตินบ่
คากลางนาเลย เอาให้กินแบบว่ายาเมื่อยเลย บ่ให้ใส่กุ้งก็บ่ใส่ กุ้งก็มีอยู่ กินเบิดแล้ว กินนี่ไปกินให้มันเบิดแล้ว บ่อยากแล้วมันเย็นกินอีก
เพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง เคยเฮ็ดเล็กๆน้อยๆ แล้วเพิ่นอยากมา อยากมาก็เลย เอ้า ไปลองเบิ่ง เฮ็ดได้ก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้แล้วก็อย่าเด้อว่า เพิ่นน่ะอยากเฮ็ดพี่น้อง เพิ่นอยาก
ได้แหละ มีหลายคนเด้
เพิ่นอยากได้เงินแน่ พอได้เงินซื้อปึ้มซื้อสอเข้าโรงเรียน ซื้อขนม
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ดำนาเด้อ ดำนาซอยสาวเดือนเด้อจ้า ทางพุ่นจะน้ำ ถ้าอยากนะมาเย็นกินเด้อ ถ้าปลาไว้อยู่นี่เด้อ
ช่วงยังหลายท่งหลาย
นี่บอกมุก
ไฮ่พี่น้องเอ้ย
ย่าไปเย็นกินเด้อ เพิ่นเมื่อยแล้วมาเย็นกิน ตรงยางอยู่เทิงก็ย่างอยู่ เพิ่นไข่มุกขยับลงมาหาเดียวตลอดดอกสองคน ไข่มุกมีหน้าลงเลย ลูกสาวไฮ่สาวนาพี่น้อง
ประมาณนี้แหละพี่น้อง แดดฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนหลาย ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง มาหาใบบุญคือเก่าพี่น้อง สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง แม่
แม่
แอบแอบละพี่น้องเอ้ย อยากนอนละ
แม่ น้องก็ตื่นแล้ว เอ้ย
แม่จีดก็ตากเครื่องเด้อพี่น้อง
หลานก็ไห้ ตื่นแล้ว หลานก็ไห้ก็ยุ่งอยู่
ยาก
ยังก็บ่แล้ว
จ๊ะเอ๋
ไห้ก็ไห้
จ๊ะเอ๋ อย่าขี้ไห้แม่ บ่ไห้เด้อ
ไห้พออยู่อู่
บ่ไห้ เออ พ่อเฒ่าเอานอนกินนมเนาะ แน่ ซอกไส้ก็ตื่นละพี่น้อง ไห้ มันฮ้อน ได้เปิดพัดลมใส่
แล้วก็ลงอยู่ตารางละพี่น้องเอ้ย ฮ้อน เวียกมันยังบ่แล้ว
เริ่มฮ้อนละ
ยังปั่นผ้าอยู่ ตากผ้ายังบ่แล้ว
แม่จีดก็ล้างถ้วยแล้วก็ซักเครื่อง ปั่นเครื่องพี่น้อง
อันเนี้ย ล้างก็ตื่น ล้างก็ตื่น ไปล้างก็ตื่น ทอกไส้ก็ตื่น เทินเทินเทิน เอาล้างก็ตื่น เอาคนขี้ดื้อให้ คนขี้ไห้ใหญ่เลย ผู้จักความไห้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ ให้อุ้ม ตื่นมาละไห้โลดนี่ ห่าง อุ้มแล้วอยู่ มีแฮงแล้วคันอุ้ม
หัวละ หัวละ
อุ้มแล้วมีแฮงแล้วคันอุ้ม หัวแวะๆ คันเฮาอุ้ม ถ้าจะอุ้มหลานนี่แหละบ่ได้กินแต่หาแท้พี่น้องเอ้ย มาได้ห้องกิ๊กๆ เอื้อยก็ได้ นางใบบุญกับบัดงอแงกับพ่อมกันสองไอ้น้องก็ได้ ง่ายกับมื้อง่ายมื้อยากเลยพี่น้องเอ้ย มื้อยากก็ยาก เมื่อกี้ก็จะบ่ได้เฮ็ดคลิป ลางมื้อยากหลายกะ ลางมื้อบ่ยากก็ยากเฮ็ดได้คลิปหนึ่งสองคลิปก็เอา บ่ได้แล้วก็บ่ว่ากันเลยพี่น้อง เมื่อกี้ก็ยุ่งหลาย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้า สบายดี บ๊ายบาย